ก่อนนะคะก็เปิดฝา แบบนี้ นี่เปิดไปนะคะ ปึ๊บเอาออกเลยก็ได้ มันก็จะมีช้อนนะคะ ในช้อนอันนี้นะคะ ความจุของมันจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 มิลลิกรัม โอเคมากินก่อน ก็จะเป็นถุงแบบนี้ ก็คือตามที่เกาหลีที่เขาจะชอบทำแบบนมผงหรือคุณภาพอะไรที่มันดีมากๆ เขาจะทำเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นถุงแบบนี้ เราก็ ฉีก ปุ๊บ แล้วก็เปิดมันจะเป็นซิปล็อกนะคะ นี่เลย มันจะเป็นผงแบบนี้คล้ายๆผงนมนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันเรียกว่าเป็นเพียวคอลลาเจนหรือแบบเป็นคอลลาเจนที่บริสุทธิ์แบบที่สุดเลยค่ะ คือเราสามารถกินคอลลาเจนได้แบบเต็มที่จริงๆ โดยที่เราไม่ได้ผสมน้ำตาล คือคอลลาเจนในทั่วไปอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบคอลลาเจนผสมน้ำตาลผสมรสชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออาจจะทำให้เรา อ้วนได้โดยไม่รู้ตัวนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยรับรองได้เลยว่าบำรุงผิว บำรุงกระดูก เติมน้ำตามข้อตามเอ็นอะไรอย่างเงี้ย แท้อย่าง 100% ก็คือได้กันแบบเต็มที่ตรงๆ อย่าง เดี๋ยวนะ ปึ๊บ 1ช้อนนะคะ แค่วันละ1ช้อน หรือครั้งละ1ช้อนก็เพียงพอแล้ว หรือว่าถ้าใครแบบว่า แบบมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมากๆ ก็จะเป็น2ช้อนแบบเช้า1ช้อน เย็น1ช้อนก็ได้ค่ะ วิธีการทานหรือเวลาการทานที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นท้องว่าง แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบไม่สะดวกเราก็สามารถทานพร้อมในมื้ออาหารได้เลย ซึ่งเดี๋ยวจะมีวิธีสาธิตในคลิปต่อไปนะคะ